สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับเซลล์อิ๋วนะคะ ซึ่งเป็นตัวแทนจากบริษัท Prodrive System ถามว่าวันนี้ เซลล์อิ๋วมีอะไรมานำเสนอ อิ๋วมีอินเวอร์เตอร์แบรนด์หนึ่งที่อิ๋วว่าน่าสนใจมากๆ เป็นอีกแบรนด์หนึ่งจากทางญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งหลายๆท่านเนี่ยอาจจะเคยได้ยินชื่อมาบ้างแล้ว หรือ อาจจะยังไม่เคยได้ยินชื่อวันนี้อิ๋วมานำเสนอ มาแนะนำดีกว่า เผื่อไว้เป็นทางเลือกเนาะเผื่อท่านไหนกำลังดูแบรนด์ญี่ปุ่น หรือ สนใจในแบรนด์ญี่ปุ่นอยากลองมาเล่น ซึ่งวันนี้อิ๋วขอนำเสนอแบรนด์ Toshiba ค่ะ หลายๆท่านก็อ้าว Toshiba เนี่ยทำแบรนด์อินเวอร์เตอร์ด้วยเหรอ ใช่ค่ะ Toshiba เนี่ยทำแบรนด์อินเวอร์เตอร์ซึ่ง ทำตลาดมาแล้วเป็นยาวนาน 10 กว่าปีเลย ซึ่งคุณสมบัติของแบรนด์นี้เนี่ยแตกต่างจากแบรนด์อินเวอร์เตอร์ญี่ปุ่น อื่นอย่างไรนะคะ อันดับแรก แบรนด์นี้เนี่ย สามารถรองรับ ไฟของทั้งโรงงานอุตสาหกรรม แล้วก็ไฟบ้านได้ เพราะว่าสามารถรองรับมีแบบไฟ 220 โวลต์ และไฟ 380 โวลต์ และมีทั้ง Single Phase และก็ Three Phase ซึ่งถ้า หลาย ๆ ท่านก็มาเลือกปรับตามความเหมาะสมของโรงงานท่านเอานะคะ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ย นอกเหนือจากเป็นแบรนด์ อินเวอร์เตอร์ของญี่ปุ่นแล้วเนี่ยเขายังออกแบบให้อินเวอร์เตอร์เนี่ยมีทั้งพัดลมระบายอากาศ แล้วก็heat sink สำหรับระบายอากาศ ซึ่งเหมาะมาก ๆ กับ สภาพบ้านเราที่มีอากาศร้อน ซึ่งถ้าหากอินเวอร์เตอร์เนี่ยสามารถระบายอากาศได้ดี มันก็ทำให้ อายุการใช้งานเนี่ย ยาวนานขึ้น นอกเหนือจากมี 2 ฟังก์ชันนี้แล้วนะคะ แบรนด์อินเวอร์เตอร์อันนี้เนี่ยก็ยังสามารถ รองรับทั้งระบบ RS485 แล้วก็สามารถเชื่อมต่อกับพวก PM Motor ได้ น่าสนใจใช่ไหม อีกอย่างหนึ่งของแบรนด์นี้ เขามี noise filter noise filter เนี่ย แบรนด์อื่นจะไม่มี ซึ่ง ข้อดีของมี noise filter ในตัวเป็นอย่างไร เพราะว่า noise filter เนี่ยเขาจะป้องกันสัญญาณรบกวน ไม่ใช่จากอันอื่นเข้ามา แต่เขาจะป้องกันสัญญาณรบกวนจากอินเวอร์เตอร์ตัวนี้เนี่ย ไปรบกวนการทำงานของ part อื่น ซึ่งถ้าหากไม่มีสัญญาณรบกวนอย่างอื่น ก็การใช้งานก็ยิ่งยาวนานขึ้นไปอีก เนี่ยอยู่ถึงว่าแบรนด์นี้เนี่ยน่าสนใจมากๆ นอกเหนือจาก ฟังก์ชันของเขาเนี่ยยัง ครอบคลุมรองรับได้ทั้งพวกงานปั๊มลมงาน conveyor อะไรใด ๆ นะคะ ของบริษัท Prodrive เนี่ยก็ยังมี engineer ที่คอยให้คำแนะนำแล้วก็เข้าไปช่วย ท่านลูกค้าทุกท่านติดตั้ง set parameter หรือถ้าหากการใช้งาน หรือ ท่านลูกค้าอื่นที่ใช้แบรนด์อื่นนอกจากนี้เนี่ยอินเวอร์เตอร์เสียของเราก็ยังมี บริการรับซ่อมและก็ตรวจเช็คอินเวอร์เตอร์ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดทั้งขายเราก็รับซ่อมขนาดนี้เนี่ยบริการที่ครอบคลุม อีกว่าน่าสนใจมากๆ ถ้าหากซื้อเนี่ยรับรองว่าครบครัน all in one ที่นี่ที่เดียว Prodrive System by Toshiba Inverter ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะ หรือว่าถ้าหากท่านไหนเนี่ย มีความสนใจหรือข้อสงสัยใดๆ สามารถติดต่อทางพนักงานขายของเราได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ